เพื่อนๆคะ ตอนนี้พี่พามายืนตรง ที่ฟาร์มตรงนี้นะคะ น้องวัวก็มองหน้าพี่พานะคะ เข้ามาทำไมอะไรอย่างนี้ แต่มันมีทางเข้าไปได้นะคะ พี่พาสามารถจะเดินเลาะเลี้ยวไปตาม นี้ได้นะคะน้อง เพื่อนๆคะเห็นไหมคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวพี่พาจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ตรงนู้นที่พี่พาเคยไปทำวิดีโอครั้งแรกเลยนะคะ แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เอาวัว เขาจะสลับสับเปลี่ยนกันค่ะ ค่ะ I'm trying to do that but I'm a little bit nervous. That my first video. I come to make my first video over there. Look, they walk into us. They want to be in the camera. เป็นวัวนมนะคะเพื่อนๆ Look, look, he look. He want to know what we doing. คือตัวที่อยู่บนเขานั้นสวยจังเลยค่ะ หญ้าเขาเขียวมากเลยใช่ไหมคะ เขาจะปล่อยให้หญ้าสูงๆ แล้วเขาก็จะตัดออกไปนะคะ ตัดออกไปแล้วก็ไม่ทิ้งต้นเก่าไว้นะคะ เขาจะเก็บเอาไปทำเป็นหญ้าแห้งนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้กินหน้า หนาวค่ะ เห็นไหมคะ เยอะๆเลยนะคะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วัวเนี่ยเวลาเขาเดินไปทางไหนนะคะเขาจะเดินตามกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นหน้าเห็นกันไหมคะ ส่วนมากจะหันหน้าไปทางนู้นกันทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวมันจะมีตัวหนึ่งที่นำหน้าเข้าไปนะคะ เขาก็เป็นคล้ายๆกับจ่าฝูงนั่นแหละค่ะ แต่น้องสวยงามน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ พี่พาได้กลิ่นวัวแล้วพี่พาคิดถึงบ้านเรามากเลยค่ะ จริงๆพี่พามีที่อยู่ที่บ้านเรานะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ แต่พี่พาไม่ ชอบนะคะ ชอบวัวแต่พี่พาไม่อยากจะเลี้ยงเพราะว่ากลัวเวลาเขา เป็นอะไรเขาตายเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยพี่พาจะขี้สงสารนะคะ แล้วก็จะเอามาคิดมาก คิดว่าคง มาเยี่ยมชมของชาวบ้านเขาดีกว่านะคะ สวยจังเลยค่ะ นู่นน้องกำลังเดินไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวพี่พาขึ้นไปให้ดูนะคะ Care for that old something เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ โอแมคโดนัลเบนาปาฟาอียาโอยาเอ สวยไหมคะเพื่อนๆ เขียวเขียวจน สบายอกสบายใจเลยนะคะ เลยโนนนู้นไปก็จะกว้างอยู่นะคะเพื่อนๆ จะกว้างอยู่นะคะ แล้วพอเขาสลับสับเปลี่ยนนะคะ พอ วัวมาอยู่ตรงนี้สักพัก แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนเอาแกะมาไว้นะคะเพื่อนๆ แต่น้องแกะนี่คงจะเอามาไว้ตรงนี้ เขาคงจะกลัว น้องแกะเดิน You okay? Just minute. เดี๋ยวพี่ภาก็ต้องออกไปเดินแล้วก็ต้องรีบๆเดินนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ทันนะคะ ก็ต้องขึ้นไปอาบน้ำอีกแล้วก็ <coughs> เตรียมไปพบกับเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยนะคะ หญ้าก็สวยสะอาดที่พี่ภาพาน้องนิกกี้ออกมาเดินกันแล้วที่พี่ภาเข้าไปใน พุ่มดอกไม้สีชมพูนั่นแหละค่ะ ที่เดียวกันนะคะ แต่มันจะ เปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้เขา ไถเรียบร้อยแล้วเขาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ พี่ภาขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักค่ะ สวัสดีค่ะ